สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเข้าเยี่ยมชมสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือ ETV ค่ะ นางสาวอมรรัตน์กองสุดใจนักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาให้การต้อนรับ คณาจารย์และนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตร สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ชั้นปีที่ 3 จำนวน 38 คน ศึกษาดูงานณศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ทั้งนี้คณะศึกษาดูงานได้รับฟังการบรรยายถึงความเป็นมาของสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา รวมถึงการให้บริการของสถานี ซึ่งดำเนินการ 4 รูปแบบประกอบด้วย สื่อออนไลน์เพื่อการศึกษาที่นำเสนอผ่านทางเว็บไซต์ของศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา www.cet.go.th สื่อการศึกษาเพื่อคนพิการผ่านทาง www.braillecet.in.th รายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาที่ออกอากาศผ่านทางช่อง ETV Channel รับชมออนไลน์ผ่านทาง www.etvthai.tv และรายการวิทยุศึกษาออกอากาศผ่านทางคลื่นวิทยุ FM 92 หรือรับฟังออนไลน์ผ่านทาง www.moeradiothai.net นอกจากนี้ยังได้แนะนำแอปพลิเคชัน CET Media App ศูนย์รวมสื่อออนไลน์เพื่อการศึกษาที่ผลิตขึ้นโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา เพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งนักเรียนครูผู้สอนสามารถเข้าถึงเข้าศึกษาเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มพูนความรู้ สามารถใช้เป็นสื่อประกอบการเรียนรู้และประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ จากนั้นได้ศึกษาดูงานณห้อง MCR เพื่อทราบถึงการดำเนินการออกอากาศของสถานี และได้เยี่ยมชมห้องดราม่า1ของสถานีวิทยุศึกษาและห้องสตูดิโอทีวีเพื่อทราบถึงรายละเอียดของอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการออกอากาศ ขั้นตอนการถ่ายทำ การบันทึกภาพ เทคนิคการตัดต่อภาพ ซึ่งนักศึกษาสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้เพื่อต่อยอดในการผลิตสื่อเพื่อการเรียนรู้ รวมถึงใช้ในการประกอบอาชีพต่อไปในอนาคตค่ะ
จริงๆสาขานี้เป็นคอมพิวเตอร์ศึกษานะคะ มันจะมีหลายส่วนที่เด็กจะต้องนำในเรื่องของการพัฒนาหรือการทำสื่อค่ะไปใช้ในโรงเรียน เพราะว่าเราจะรู้ว่าเด็กเจนเนี้ยถ้าเราสอนจริงๆในชั้นน่ะมันใช้เวลาที่ในการสอนน่ะ เด็กไม่ได้สนใจในส่วนนั้นน่ะส่วนที่เด็กสนใจมากที่สุดก็คือจะเป็นสื่อหรือนวัตกรรมที่จะเอาไปใช้ เพราะว่า ถ้าเรามองถ้าเด็กกลุ่มนี้ออกไปจะไปอยู่หลักสูตรของเขาอยู่ระดับประถมกับมัธยมต้น ถ้าเป็นประถมเด็กที่มีความสนใจไม่เกิน 15 นาที ใน 15 นาทีนั้นครูอาจจะไม่ได้พูดถึง 15 นาที แต่ต้องหาสื่อที่เป็นสิ่งที่เขาสนใจ เพราะว่าความสนใจของเด็กในทุกวันนี้มันไม่ได้บอกว่าเราต้องพูดให้ฟัง แต่ควรจะเป็นกิจกรรมหรือสื่อต่างๆ ที่จะเอามาใช้ เป็นของกระทรวงด้วยนะคะ ตรงนี้น่าจะเหมาะกับการที่จะเป็นต้นแบบในการผลิตสื่อสำหรับเด็กที่จะเอาองค์ความรู้นี้ไปใช้ เพราะโรงเรียนที่เขาใช้ก็จะเป็นเรียนของกระทรวงศึกษาอยู่แล้วค่ะ ก็เลยคิดว่าตรงนี้น่าจะเหมาะที่จะเอาองค์ความรู้ที่ได้ไปใช้ ดังนั้นมาที่นี่เพื่อที่จะให้เขารู้ว่าในการพัฒนาสื่อที่ไปใช้กับเด็กในระดับต่างๆ เมื่อกี้ในห้องนั้นก็เห็นนะคะว่ามันมีสื่อในตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยม หรือเป็นสื่อสำหรับผู้พิการหรือสื่อสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งปัจจุบันตัวหนึ่งที่สำคัญตอนนี้จะเป็นเรื่องของผู้สูงอายุ เขาพูดถึงวิทยุน่าสนใจนะคะ เพราะว่าถ้าอย่างแม่ที่บ้านนะคะเขาจะฟังวิทยุมากกว่าที่จะดูทีวี ดังนั้นเด็กกลุ่มนี้พอไปอยู่โรงเรียน หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าทำงาน เพราะเขาจะต้องมีเรื่องของการทำงานกับชุมชน เอาเรื่องของการจัดรายการวิทยุ หรือว่าการพัฒนาสื่อเหล่านี้ไปใช้ อาจจะได้ทั้งกับเด็กกับครูโรงเรียน แล้วก็ชุมชนที่เขาต้องไปดู เพราะว่าตอนนี้ในชุมชนจะเป็นผู้สูงอายุทั้งหมดค่ะ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นการที่จะให้เขานำองค์ความรู้ไปใช้ต่อยอดในอาชีพเขา บางที3จังหวัดเป็นพื้นที่สีเขียวที่ครูเต็มอะค่ะ แต่เขาสามารถที่จะเป็นอาชีพที่2ถ้าเขาพัฒนาสื่อเหล่านี้ได้ สามารถที่จะเอาองค์ความรู้ตรงนี้ไปทำอาชีพต่อยอดก่อนที่จะสอบบรรจุได้ก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวฮารินีบาซอค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษาชั้นปีที่ 3 ค่ะ สิ่งที่ได้รับจากที่มาเรียนรู้ในวันนี้นะคะก็คือได้รู้ถึงความเป็นมาของสถานีวิทยุโทรทัศน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเขาประกาศข่าวก็ได้ใช้ว่าแบบประกาศข่าวยังไงอะไรยังไง แล้วก็พอไปดูเขาทำเสียงก็ทำยังไงอะไรประมาณนั้นค่ะ หนูมาวันนี้ใช่ไหมคะหนูมาเรียนรู้ในการทำสื่อค่ะ หนูก็จะกลับไปประยุกต์ใช้กับเด็กนักเรียนอะไรประมาณนั้นค่ะ แบบเด็กนักเรียนว่าหนูต้องควรทำยังไงอะไรยังไง ว่าหนูต้องเอาสื่อตรงนี้ไปปรับปรุงยังไงบ้าง หนูเป็นครูใช่ไหมคะหนูอยากจะแบบว่าให้การเรียนรู้ให้เป็นเกมมากที่สุดค่ะ เพื่อที่นักเรียนเดี๋ยวนี้เจนอัลฟาใช่ไหมคะเหมือนเขามีสมาธิได้แค่ไม่ถึงชั่วโมงอะไรประมาณนั้น ถ้าเราเอาเกมมาใช้ในการเรียนรู้ก็รู้สึกว่าน่าจะได้ต่อสมาธิเขาค่ะ